สวีดัสสวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเฮือน มาเบิ่งบ้าน บรรยากาศยามแลงนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ เปิดไฟนะครับ มาเปิดไฟเฮือนนะครับ นี่ กำลังคุยรายละเอียดกับช่างคิด นี่ ไปเบิ่งบ้านครับพี่น้องครับ
มันงามขึ้นได้แบบว่ามันก็สิสั่งมาอีก เอามาเบิ่ง
อันนี้หม่องนั่งเล่นครับพี่น้องครับ นี่ พื้นที่นั่งเล่น นี่ มองไปเป็นหน้าบ้าน เสาโชว์อย่างสวยนะครับ เข้ามาเบิ่งด้านในครับ เปิดประตูกัน นี่ เปิดประตูเรียบร้อยนะครับ นี่ห้องโถ ห้องที่ 1 ครับ ห้องนอนนะ ห้องนอนห้องที่ 1 นี่ครับ ระบบไฟ ไฟสี่หลอด ตรงกลางหนึ่งหลอดนะครับ เปิดได้ปิดได้ครับ หลอดกลางครับ นี่ มีเหรียญสีพร้อมเลย มาครับพี่น้องครับ นี่เป็นห้องโถนะครับ ไฟห้องโถ สว่างสวยงาม ห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 ครับ ช่างเรากำลังเก็บรายละเอียดด้วยกัน ช่างคิดครับผม นี่ <laughs> มาครับ ทาสีแล้วกัน สีประมาณนี้ นี่ครับนี่ ห้องนอนที่ 3 นี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็งามคือเก่านะครับ มาเบิ่ง
เจ้าเสียวหยังข้ามไป มองมาได้ เจ้าเสียวกระเบื้องมาใส่ นี่ นี่แม่น
น้ำที่ 2
โอ้ย มันจะถึงหมดตัว
นี่เป็นหลังบ้านครับ บรรยากาศหลังบ้าน ห้องโถครับพี่น้องครับนี่ เก็บของเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเวลาอีก 1 เดือนกว่าๆนะครับ หากับฝน บางมื้อกับฝนนะครับ เพราะเฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านนี่ช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็เลยย่นเวลาไปอีกนะครับ บางมื้อกับฝน กว่าสิเก็บสีได้รายละเอียด ติดฝนแน่นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยครับ สวัสดีครับผม นี่